สวัสดีค่ะทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมคะทุกคนวันนี้โรสก็จะพาทุกคน เข้ามา add ช่องดันหรือช่องรองหรือช่องที่2ที่เราทำอยู่ add ใส่ในช่องใหญ่ add ใส่ในช่องหลักนะมาดูว่าเราจะทำกันยังไงเดี๋ยวก่อนจะเข้าไปรับชมยังไงเดี๋ยวโรสขออธิบาย คร่าวๆพอให้ทุกคนได้เข้าใจก่อนนะ อย่างเช่นว่าเรามีช่องหลักของเราอยู่ใช่ไหม แล้วเรา มีช่องดันมีช่อง ที่2ที่เราทำช่องที่3ที่4ที่เราทำอย่างเงี้ยเราอยากให้เพื่อนๆได้เห็นเราอยากให้เพื่อนๆได้กดติดตาม ตรงนี้เนาะเราก็สามารถที่จะแอดช่องที่2ที่3ที่4เข้าไปใส่ในช่องที่1ของเราได้เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นนะหรือเป็นช่องดันก็ได้นะคะอย่างเช่นว่าช่องหลักของเราเนี้ยถูกทำโทษถูก copyright claim นะ ถูกสติกเกอร์แล้วทีเนี้ย เราจะเอาช่องหลักของเราไปดูเพื่อนๆซะทุกคนมันก็ไม่ไหวใช่ไหมเรายิ่งถูกมองว่า เราโกง แล้วทีเนี้ยเราก็เลยต้องไปหาช่อง รองหรือช่องดันของเราเพื่อที่ว่าจะไปตามดูเพื่อนและอยากให้เพื่อนๆรู้ว่านี่คือช่องหลักของเรานะมันห้อยอยู่นะไปดูตรงนี้ได้เลยนะแต่ว่าเราเอาช่องดันไปดูนะตัวนี้นะคะ อย่างเช่นว่า โรสเอาช่องรองของโรสเนี่ยไปดูเพื่อนๆนะคะเพราะว่าช่องของโรสอ่ะมันโดน copyright claim อยู่เนาะมันยังไม่หมดนะมันโดน90วันนะคะทุกคนแล้วทีเนี้ยโรสก็พยายามเอาช่อง รองของโรสนะช่องที่3ของโรสอะไปดูนะเพื่อที่แบบว่าเพื่อนๆจะได้ตามกลับมาแล้วตรงเนี้ย YouTube ก็จะมองว่าโอเคเธอไม่เอาช่องใหญ่เธอวิ่งนะ เธอทำยังไงก็ได้ให้มีคนเข้ามาดูเธออะไรแบบประมาณนี้เนาะ เพื่อที่ว่าการโกงตรงนั้นมันจะได้หลุดออกไปนะคะเพื่อที่เขาแบบ ทิ้งเราอยู่บนทะเลเคว้งคว้างเรือลำเดียวอย่างเงี้ยเขาจะได้กลับมาดึงเรา ไปนะคะเพื่อจะได้ดันช่องเราแบบประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไป ทำกันเลยนะคะทุกคน ถ้าใครมีช่องหลังบ้านอยู่แล้วนะคะทางเว็บไซต์ Google Chrome นะกดเข้าไปนะคะกดเข้ามามันก็จะขึ้นตึ้งแบบนี้เลยนะคะหลังบ้านนะ พอเราเข้าไปหลังบ้านเสร็จนะให้ทุกคนดูตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวที่มัน เป็นเหมือนแบบว่า แต่งๆนะคะ เนาะ ตรงใต้ตัว S แล้วทีนี้ ให้ดูคำว่า layout นะคะทุกคนชัดไหม เหมือนมันจะไม่ชัดเลยนะทุกคน เดี๋ยวลดฟิกให้ Layout นะคะ Layout ตัวนี้นะคะ ตัวแรกเลยนะ กด Layout ตัวแรก แล้วให้ทุกคนดูตัวนี้นะคะ Feature Section นะ ของรถมันเป็นภาษาอังกฤษให้กดคำว่า Add นะคะทุกคน ให้กดคำว่า add แล้วก็จะเจอคำนี้นะคะ อันนี้ทำในมือถือเนาะ ก็จะเจอคำนี้อยู่ ให้กดคำว่า Feature Channel พอเรากด Feature Channel ใช่ไหม กดตรงที่คำว่า Feature Channel แต่ถ้าใครเป็นภาษาไทยก็ให้สังเกตดูนะคะว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนจุดไหนนะ แล้วเสร็จปุ๊บนะ ให้เราพิมพ์ตรงนี้นะคะ ใส่ไตเติลตรงนี้เนาะ พิมพ์คำว่า ฝาก กดติดตาม ช่องด้วย พิมพ์ยังไงก็ได้นะคะทุกคน พิมพ์คุณจะพิมพ์ยังไงก็ได้ นะ เสร็จปุ๊บ ให้กดตกลง พอคุณกดตกลงนะคะ เดี๋ยวเราจะซูมให้มันเล็กๆลงเนาะ โอเค เราซูมมันเล็กลงนะคะ เสร็จปุ๊บ เราก็มาดูตรงนี้นะคะ พอคลิกตรงนี้เห็นแว่นขยายไหม ให้กดที่ช่องนะคะ ช่องไหนที่คุณต้องการที่จะฝากไว้นะ พอคุณกดโลสขึ้นมา มันก็จะขึ้นมาเพียบเลยนะ แล้วก็จะกด ชื่อช่องโรสนะคะ ช่องหลักโรส ช่องใหญ่เนาะ มันขึ้นมาหรือยัง ขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน ขึ้นมาแล้ว นะ ตัวนี้นะคะ เราก็จะกดขึ้นมาเนาะ ตรงนี้นะ ช่องใหญ่ของโรส แล้วก็จะคลิกนะคะ คลิกตรงนี้ เสร็จปุ๊บ กดคำว่าดันนะคะ กดคำว่าตกลง ให้ มาดูตรงนี้นะคะ ให้มาดูอีกช่องหนึ่ง Channel in Section Channel in Section มันก็จะเท่ากับ Rose Wong อเมริกา ลูกคนโคราช อันนี้คือช่องใหญ่นะ ที่โรสต้องการที่ จะฝากไว้ให้ทุกคนได้รู้ว่า เออ ฉันมีช่องใหญ่นะ ถ้าเธอต้องการที่จะเข้าไปกดติดตาม ไปกดติดตามได้เลยนะ เดี๋ยวตามกลับมาอะไรแบบประมาณนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วก็กดดันนะคะ กดตกลง กดบันทึกนะ พอกดบันทึกเสร็จนะคะ พอเรากดบันทึกเสร็จเราจะเห็นคำว่าเท่ากับ Rose Wong ตรงนี้นะคะ จะเห็นโปรไฟล์ Rose ไหมคะ ถ้าเห็นโปรไฟล์ Rose นะคะ ให้กดคำว่า Public Public ตรงนี้ ก็ กดเป็นสาธารณะนั่นเองนะคะ ให้ทุกคนเห็นว่าอันนี้มันมีแล้วนะ เสร็จปุ๊บ ให้เรายุบหน้าจอนะ ให้ไปที่ช่อง YouTube ของเรา พอไปที่ช่อง YouTube ของเราเราจะทำการเปลี่ยนนะคะนี่เนาะเพราะว่าอยู่ในบัญชี Account เดียวกันนะคะทำการเปลี่ยนเราจะให้ทุกคนดูนะคะ พอเข้ามาที่ช่องแล้วกดไปที่ช่องของตัวเองนะคะ พอเรากดไปที่ช่องของตัวเองนะ เราจะเห็นอะไรที่แตกต่างไหมนะคะ เราจะเห็นอะไรที่แตกต่างนะคะ ทุกคนตรงที่คำว่า Home นะ พอที่คำว่า Home เราจะเห็นคลิปวิดีโอที่เราดาวน์โหลดไว้ เราเห็นคลิป short ที่เราตั้งไว้ เสร็จปุ๊บเราจะเห็นคำว่าฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะอาจจะเห็นช่องโรสตรงนี้นะคะ ช่องใหญ่โรสตรงนี้เนาะ โอเคนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะ ถ้าโรสมีไอเดียอะไรดีๆ เกี่ยวกับ YouTube นะคะโรสก็จะนำมาแชร์มานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆพี่น้องทุกคน ได้ทำตามนะคะ เป็นอะไร ใหม่ๆเนาะเพื่อให้เราได้ทำแล้วแบบว่าทำยังไงก็ได้ให้มีคนติดตามทำยังไงก็ได้ให้มีวิวเพิ่มขึ้น ให้ได้ชั่วโมงเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวนี้เนาะ ไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะบ๊ายบายขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยเนาะ